ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไม่แพงคอลิมอร์เสนอหงเซนซาบิเซอร์สแตนคอลิมอร์กูรูดังแนะนำเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือนอร์มอนวันของลิเวอร์พูลพิจารณาซื้อมาเซลซาบิเซอร์กองกลางของไบเยิร์นมิวนิก หงแดงกำลังมองหาทางเสริมมิดฟิลด์เพิ่มเติมแม้ได้ตัวอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์และโดมินิค โซบอสไลมาแล้ว2คนค่าตัวรวม 95 ล้านปอนด์ เจเฟนตูรามและโรเมโอลาเวียคือ2นักเตะที่กำลังตกเป็นข่าวว่าอาจย้ายไปแอนฟิลด์ในเวลานี้ กระนั้นคอลิมอร์บอกว่าคล็อปควรพิจารณาดาวเตะทีมชาติออสเตรียด้วยเพราะค่าตัวไม่แพงและพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระหว่างการยืมตัวซีซั่นก่อน อดีตศูนย์หน้าคนดังเผยว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะติดต่อกับไบเยิร์นมิวนิกหรือเปล่าผมก็สงสัยเหมือนกันว่าคล็อปจะคิดถึงเรื่องนี้หรือไม่ ซาบิเซอร์พิสูจน์ว่าสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้และค่าตัวก็ดีเกินกว่าที่จะปฏิเสธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเป็นกองกลางทีมชาติระดับซีเนียร์ที่คุณกำลังมองหาจากตลาด ทั้งนี้มิดฟิลด์วัย 29 ปีคาดว่าจะมีค่าตัวเพียง 15 ล้านยูโรเท่านั้นโดย RS Roma ก็แสดงความสนใจเช่นเดียวกัน เพื่อนเก่าโดมินิค โซบอสไลเผยเรื่องให้เออร์ลิง ฮาแลนด์ช่วยเหลือก่อนย้าย โดมินิค โซบอสไลกองกลางคนใหม่ของลิเวอร์พูลยอมรับว่าติดต่อขอความช่วยเหลือจากเออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากต่างก็เคยเล่นอยู่ในทีมเรดบูลเซาบวกด้วยกันมาก่อน โซบอสไลตัดสินใจย้ายจากอาร์เบไลป์ซิกสโมสรของบุนเดสลีกามาลิ้มลองความท้าทายในลีกเอิงอังกฤษเช่นเดียวกับฮาแลนด์ซึ่งย้ายจากดอร์ทมุนด์มายิ่งใหญ่กับเรือใบสีฟ้า กระนั้นก็ดีก่อนหน้านี้ดาวเตะทีมชาติฮังการีเคยเล่นอยู่ในลีกออสเตรียร่วมกับศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์และด้วยความสนิทสนมกันโซบอสไลจึงเผยกับสื่อในบ้านเกิดหลังย้ายมาร่วมทีมหงแดงเรียบร้อยแล้วว่าติดต่อขอความช่วยเหลือจากสตาร์ทีมแมนซิตี้ เราคุยกันเออร์ลิงฮาแลนด์แนะนำผมอย่างมากต่อการมองหาบ้านและมันจะทำให้เรามาเป็นเพื่อนบ้านกันดาวเตะคนใหม่ของลิเวอร์พูลเอ่ยเมื่อ 3 กรกฎาคม ผมรู้จักเขาว่านักเตะมากมายอาศัยอยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทำเลที่สงบเงียบและมีความเป็นส่วนตัว แน่นอนว่าความเป็นเพื่อนของเราจะถูกยกทิ้งออกไปในเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้มันจะเป็นประสบการณ์ที่พิเศษที่เราจะได้ต่อกรกัน โซบอสไลเสริมอีกว่าขอคำปรึกษาจากปีเตอร์กูลาชีนายทวารฮังการีนของอาร์เบไลป์ซิกซึ่งเคยเฝ้าเสาให้หงแดงอีกราย ผมคุยกับเขามาก่อนแล้วเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีของผมหลังจากจัดการเอกสารและมองหาบ้านเสร็จผมจะกลับไปที่ไลป์ซิกเพื่อเก็บข้าวของและบอกลาอดีตเพื่อนร่วมทีมของผมขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนและผมจะไปที่บูดาเปสต์ต่อแต่ในวันที่ 10 กรกฎาคมผมจะกลับมาที่ลิเวอร์พูลเพราะในวันที่ 11 ผมจะซ้อมร่วมกับเพื่อนใหม่ของผม นิวโจนักข่าวสายหงแดงจะโกออกมาวิเคราะห์การมาของโดมินิค โซบอสไลว่าจะเป็นตัวช่วยในการเพิ่มจำนวนประตูของดาร์วิน นูนเญซในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ สิ่งสำคัญของโดมินิค โซบอสไลที่จะมอบให้กับลิเวอร์พูลได้ คือความสามารถในการจ่ายบอลทะลุช่อง และการผ่านบอลอย่างอันตราย การครอสจากพื้นที่ฮาล์ฟสเปซทางด้านขวา ซึ่งจะช่วยทำให้ดาร์วินมีความอันตรายมากขึ้น มีความรู้สึกว่าลิเวอร์พูลจะใช้เวลาไม่นานในการทำให้ดาร์วินนั้นยิงประตูได้ในระดับเดียวกับฤดูกาลสุดท้ายที่เบนฟิก้า มีการมองความสงบนิ่งและเทคนิคการทำประตูของเขามีความพัฒนาขึ้นมาในระดับหนึ่ง ส่วนเรื่องของภาษามีความพยายามอย่างมากในการปรับปรุงภาษาอังกฤษของดาร์วินในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และหวังว่าเมื่อมาถึงการฝึกซ้อมในสุดสัปดาห์นี้จะได้เห็นพัฒนาการด้านภาษาของเขา หวังว่ามีตัวจ่ายในแดนกลางเพิ่มเข้ามา จะทำให้ดาร์วินระเบิดฟอร์มถล่มประตูได้ แต่ต้องแย่งชิงตัวจริงให้ได้ก่อนนะ ช่วงนี้ดิอาซ กัคโป และซาลาห์เอาลงยากจริงๆ ฟอเรียน แพทเทนเบิร์กรายงานว่าลิเวอร์พูลลดระดับความสนใจในตัวของไรอัน กราเวนเบิร์ตแล้วในตอนนี้ แม้จะมีการติดต่อกันระหว่างตัวแทนของทั้งคู่อยู่ก็ตาม ตอนนี้ลิเวอร์พูลให้ความสำคัญไปที่โรเมโอ ลาเวียมากกว่า ฟาบริซิโอ โรมาโน่ออกมารายงานว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังจะเจรจากับเจอมาติปในเรื่องสัญญาฉบับใหม่เร็วๆนี้ สัญญาเดิมของมาติปจะหมดลงในซัมเมอร์ปีหน้า โดยตอนแรกมีการคาดการณ์ว่าอาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญาออกไป เบนจาคอบจากคอร์ตออฟไซด์รายงานว่าเป้าหมายของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปยังคงเหมือนเดิม พวกเขายังคงมองหานักลงทุนรายใหม่ ที่จะเข้ามาสนับสนุนด้านการลงทุนให้แก่สโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ แต่อาจจะมีการพัฒนาในการขายสโมสรลิเวอร์พูลทั้งหมดในอนาคตข้างหน้าจากนี้ หลังจากที่พวกเขาเห็นการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว อัลอิตติฟักพร้อมเสริมทัพให้สตีเวนเจอราร์ดกุนซือคนใหม่ด้วยการดึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลไปร่วมทีม อัลอิตติฟักเพิ่งประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้แต่งตั้งสตีเวนเจอราร์ดกุนซือชาวอังกฤษเข้ารับตำแหน่งเทรนเนอร์คนใหม่ด้วยสัญญา 2 ปี เดลิเมลสื่อดังอังกฤษรายงานว่าให้ความสนใจที่จะคว้าจอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางประสบการณ์สูงของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมเพื่อเสริมทัพให้กุนซือใหม่เจอราร์ด กองกลางวัย 33 ปีอยู่กับลิเวอร์พูลมานาน 11 ปี และยังมีสัญญาปัจจุบันจนถึงซัมเมอร์ 2025 ทว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะให้ความสนใจข้อเสนอจากซาอุนี้หรือไม่ นอกจากเฮนโดแล้วปีแอร์เอมริกโอบามยองกองหน้าเชลซีเป็นอีกรายที่อาจได้ย้ายร่วมทีมอัลเอติฟักหลังไร้อนาคตในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ดาเมเชตจากสกายสปอร์ตนิวส์รายงานว่าอาร์เซนอลไม่ได้มีความสนใจในตัวของโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันในเวลานี้แต่แน่นอนว่าสิ่งต่างๆอาจเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน ซาชาทาโวเลรี่รายงานว่าเชลซีเคยสนใจในตัวของโรเมโอลาเวียแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังมุ่งมั่นที่จะทำการคว้าตัวมอยเซสไกเซโดจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาให้ได้ เบนจาคอบรายงานว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่กำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการคว้าตัวของโรเมโอลาเวียมาร่วมทีมอย่างจริงจังในสัปดาห์นี้และหงแดงก็เอาเกณฑ์ในเงินจำนวน 40 ล้านปอนด์ที่เป็นเงื่อนไขในการซื้อคืนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นตัวชี้วัดราคาค่าตัวของลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตัน จาคอบสเตนเบิร์กจากเดอะการ์เดียนรายงานว่าเซาท์แฮมป์ตันต้องการค่าตัวของโรเมโอลาเวียอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้โดยมีลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่มีความสนใจมากที่สุดในนักเตะรายนี้ สปอร์ตโซนรายงานว่าหลังจากทุกอย่างสิ้นสุดลงไปแล้วในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันยูโร U21 ของเกฟเฟนตูรามกับทีมชาติฝรั่งเศส U21 ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินหน้าในการเจรจาในเรื่องอนาคตของเขาอย่างเต็มที่แล้วและเขาเองก็ต้องการอยากที่จะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับอนาคตของเขา ลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะเพิ่มความสนใจในสัปดาห์นี้แต่ตอนนี้สโมสรอังกฤษต้องเผชิญกับการแข่งขันจากไบเยิร์นมิวนิกและโทมัสทูเคิลซึ่งได้ติดต่อผู้เล่นโดยตรงเพื่อดำเนินการต่างๆให้ลุล่วง ตูรามซึ่งใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้ต้องตัดสินใจใหม่อีกครั้งหลังจากที่บาเยิร์นเข้ามาด้วยลิลิยงตูรามพ่อของเขามองเห็นด้วยสายตาที่ดีมากถึงการมาถึงของสโมสรจากเยอรมันในการแข่งขันและแนะนำให้เขาย้ายไปที่นั่นให้ย้ายไปเล่นที่อังกฤษจะดีกว่า หลังจากติดตามดูและตรวจเช็คฟอร์มการเล่นแบบเต็มๆ2ตากับทางเกเฟนตูราม 3 ใน 4 เกมกับทีมชาติฝรั่งเศส U21 ในศึกยูโรที่ผ่านมาก็เห็นว่า 1. พละกำลังไม่ค่อยดีเลยและเรื่องนี้ถูกพิสูจน์มาตลอดที่เจ้าตัวลงสนามเพราะมักที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจากผ่านไป 60 นาทีเสมอในเกมนั้นๆ 2. ปฏิกิริยาบวกความมุ่งมั่นดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเป็นสายบอลชิวๆมากกว่าการเพรสซิ่งยิ่งไม่ต้องพูดถึงไม่ค่อยเด่นเลยเรื่องนี้แต่จังหวะตัดบอลและแท็กเกิลอันนี้เก่งจริงยอมรับแต่การเพรสไม่ค่อยได้เลยจริงๆ 3. รูปร่างและสรีระถ้าจะเล่นในพรีเมียร์ลีกต้องมีกล้ามเนื้อมากกว่านี้แม้จะมีเทคนิคที่ดีในการเข้าปะทะแต่กับพรีเมียร์ลีกคนละเรื่องจริงๆมีความว่องไวและไปกับลูกบอลได้ดีเอาตัวรอดเก่งด้วยแต่ดูจะต้องมีพลังมากกว่านี้ 4. ความมุ่งมั่นอย่างที่บอกไปเจ้าตัวดูเหมือนจะเป็นสายชิลหน่อยๆไม่ค่อยไล่บอลมีบ้างในตำแหน่งพื้นที่ตัวเองแต่ก็ไม่สุดไม่ดุดันในการไล่กวดคู่แข่งมันดูเหมือนเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้นะจากที่เห็นตอนเล่นกับนิสแต่กลับทีมชาติไม่เห็นเลย 5. เล่นง่ายก็จริงแต่มันง่ายแบบง่ายเกินไปตูรามเป็นคนที่มีทักษะที่ยอดเยี่ยมและมีมุมมองที่ดีแต่ดูเหมือนไม่ได้ใช้มันกับทีมชาติเลยในครั้งนี้และการประสานงานกับเพื่อนก็น้อยมากๆอีกด้วย 6. ไม่มีอะไรที่โดดเด่นเลยตลอดทัวร์นาเมนต์นี้มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากๆซึ่งแตกต่างจากการเล่นให้นีสเพราะที่นั่นเขาเป็นตัวหลักตัวความหวังแต่พออยู่กับทีมชาติและมีผู้เล่นที่ดูจะมีฝีเท้าที่ใกล้เคียงหรือดีกว่าเขาไม่สามารถที่จะแสดงฝีเท้าออกมาให้โดดเด่นได้ แน่นอนว่านี่มันก็ยังบอกถึงความสามารถของเขาไม่ได้ 100% หรอกนะกับทีมชาติเพราะหลายๆคนเล่นดีกับสโมสรก็ใช่ว่ากับทีมชาติจะเล่นได้ดีไปด้วยมีหลายๆคนเป็นแบบนั้นให้เห็นมาแล้ว แต่มันก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเช่นกัน เป็นการบ้านหนักเลยสำหรับทีมงานลิเวอร์พูลในการประเมินความสามารถและสไตล์การเล่นของเขาว่าจะเข้ากับทีมและระบบการเล่นได้หรือไม่ อันนี้มุมมองส่วนตัวจากที่เห็นมาตลอดทัวร์นาเมนต์นี้นะครับส่วนคนอื่นคิดเห็นยังไงไหนเล่ามาสิ ฟุตแมคคาโตสื่อฝรั่งเศสรายงานปารีสแซงต์แชร์กแมงเจรจาคืบหน้ากลายเป็นตัวเต็งคว้ากาเบรียลเบกามิดฟิลด์เซลตาบิโกเข้ามาร่วมทีมโดยเตรียมตัวร่างกายภายในสัปดาห์นี้ เบกาคือหนึ่งในแข้งเนื้อหอมที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ได้รับความสนใจจากทั้งลิเวอร์พูลเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากสำนักข่าวแดนน้ำหอมอัปเดตว่าเปแอสเชเข้าเจรจาคืบหน้ากลายเป็นทีมเต็งคว้าเบกาเข้ามาร่วมทีม ยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงหวังที่ปิดดีลอย่างรวดเร็วโดยได้กำหนดวันตรวจร่างกายไว้แล้วภายในสัปดาห์นี้หลุยส์คัมโปสที่ปรึกษาด้านกีฬาของเปแอสเชดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลของเซลตาอยู่ด้วยและเขามีบทบาทอย่างมากเบื้องหลังดีลของเบกา แข่งสเปนวัย 21 ปีเหลือสัญญากับเซลตาถึงปี 2026 โดยมีค่าฉีก 40 ล้านยูโรแต่รายงานอ้างว่าเปแอสเชจะได้ตัวนักเตะในราคาที่ต่ำกว่านั้น ฤดูกาลที่ผ่านมาเบกาได้แจ้งเกิดเต็มตัวทำ 11 ประตู 4 แอสซิสต์จากการลงลาลิก้า 36 เกมและว่าที่กุนซือใหม่ของเปแอสเชอย่างลุยส์เอนริเก้ก็รู้จักนักเตะเพื่อนร่วมชาติเป็นอย่างดี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ